ว่าด้วยเรื่องจรรยาบรรณของโหราจารย์ โหราศาสตร์ไม่สามารถทำนาย เกี่ยวกับวันสิ้นอายุขัยของมนุษย์คนใดได้ โหราศาสตร์ไม่สามารถทำนายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ โรคเสื่อมต่างๆ ของร่างกายมนุษย์ได้ นอกจาก ตักเตือน ชี้แนะว่ามีเกณฑ์ที่จะอาจเกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้สามารถตักเตือนชี้แนะกันได้ โหราศาสตร์ไม่สามารถทำนายอนาคตความเป็นไปของมนุษย์ส่วนรวมในสังคมได้ นอกจากบุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีพลังจิตกำลังสติ มีตบะอภิญญา มีญาณหยั่งรู้ ชั้นสูงจึงจะสามารถพยากรณ์ อนาคตของสังคมมนุษย์ส่วนรวมได้ โหราศาสตร์จำเป็นต้อง มีจรรยาบรรณของโหราจารย์ ดังนั้น พวกเราซึ่งชอบดู โหราศาสตร์ ต้องระวังหมอดูที่ขาดจรรยาบรรณ ทำนายในสิ่งที่ขาดจรรยาบรรณทำให้จิตตกหวาดกลัว และไม่สามารถใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเป็นคนปกติธรรมดาได้หรืออาจถูกต้มตุ๋นหลอกลวงได้